คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Shaolin Soccer นะคะ หรือว่าเกมเนนเตะบอลเนนของค่าย PG นะคะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ Y เป็นรูปฟุตบอลนะ ต่อไปสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปฟุตบอลทองคำเนาะ ตัวที่แพงที่สุดเป็นรูปเนนนะคะ เนนเด็กตามด้วยเนนสีแดงนะคะ เนนสีม่วง สีฟ้าแล้วก็สีเขียว AKQJ10 ตามลำดับเลยนะคะ scatter ลงสี ลง 3 ตัว ลงสีทอง <laughs> ลง 3 ตัวเข้า free game นะคะทุกคน มี feature ใน free game ให้เลือกด้วย 4 หมุน 6 หมุน 8 หมุน 10 หมุน แล้วก็ 12 หมุนนะคะ มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 10,000 นะคะ มาเริ่มปั่นเซ้าหลินกันเลย ขออนุญาตไปที่ bet 40 เลยแล้วกัน ไป30 หมุนค่ะที่รัก เปิดเทอร์โบไปเลย อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย ปั่น 3 ทีเข้า free game โคตรไว เอา feature ไหนดีวะทุกคน ลอง feature แพงแล้วกันมา ขอ4หมุน หมุนน้อยนะ แต่ว่าคูณแบบเป็นตัวแพงนะทุกคน เป็นตัวที่แพงที่สุด อู้ปั่นเข้า free game อย่างรวดเร็ว อู้สวย นี่ไง ดอกแรกจ่ายมาแล้ว 640 ค่ะ ดอกที่2ไม่มีการจ่าย เดี๋ยวนะ โอ้ ปั่นเข้า free game ทั้งที่ไม่จ่ายอ่ะ จ่ายดอกเดียวที่รัก จ่ายมาดอกเดียวได้มา 640 นะ โอเค มาปั่นกันต่อเลยค่ะ มาถึงก็ปั่นเข้า free game เลยงง โอเคปะ feature แรกไม่จ่ายอ่ะ เสียดายมาก โหหมุนอย่างเร็วเลยนะ ตอนนี้ bet 40 นะคะ แนทกดมา 30 หมุน เดี๋ยวไป bet 50 ต่อเลย scatter มา 2 ตัว ทีละ 2 ทีละ 2 นะ โอเค ขออนุญาตไปที่ bet 50 เลยนะ 30 หมุนค่ะ จัดบุยลุยไป ลุ้นให้เข้า free game bet สูงๆนะเนาะ ลุ้นให้มันจ่ายด้วย ทุกคนชอบ feature ไหนกันมั่งอ่ะ คอมเมนต์บอกแนทกันได้นะ เคยแตกกันหรือเปล่าเกมนี้ 12 หมุนสุดท้ายแล้วค่ะ bet 50 นะ อุ้ย จ่ายสวย ให้มา 880 อู้ จ่ายมากกว่าเข้า free game เมื่อกี้นี่อีก 6หมุนสุดท้ายนะคะ เราไป bet 60กันต่อเลย โอเคจบแล้ว bet 60ต้องเข้าละป่ะ free game จะลงให้อีกหรือเปล่าเราปั่นเข้า free game กันอย่างเร็วเลย โอ้แต่แปลกนะปั่นเข้า free game เร็วมันไม่ค่อยจ่ายนะโอ้ฟรีเกลือหรือเปล่า ปึ๊บ จ่ายชึบชึบชึบ200ยังดีที่มันจ่ายคืนมาเนาะนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ดีกว่าหมุนว่าวอ่ะทุกคน เราไล่มาตั้งแต่ bet เท่าไหร่นะ40ป่ะตอนนี้ยังเข้าทุนอยู่เลยนะ2หมุนสุดท้ายค่ะ เฮ้ยมันจะให้ไป bet 100เลยไป bet 80กันอีกหน่อยมา แล้วจะไป bet 100เลยแล้วกัน ขอสวยๆขอปังๆหน่อยมา bet สูงแล้วนะ bet ค่อนข้างสูงแล้ว หุยมาทีละ2อุ้ยอยากได้ตัวแพงจังเลยอู้สวยมากเลย อู้3แถวหน้าเกือบเต็มเลย 1,200ค่ะ 1,280แตกนอกมานะ6หมุนสุดท้าย เดี๋ยวขึ้นไป bet 100กันเลย free game จะลงให้หรือเปล่าไม่รู้ โอเคค่ะมา bet 100เลยนะ30หมุนไป50หมุนเลยมา เท่ากับ 5,000 เนาะประมาณ 5,000 free game ต้องลงแล้วล่ะ free game ต้องลงช่วยแล้ว33หมุนสุดท้ายท้ายสุด อุ้ยดูดิมันมาทีละ2ตัวขอ3ตัวเลยได้ไหม ชิป120 10หมุนสุดท้าย bet 100นะคะโอ้เหลืออยู่ 5,000 free game ไม่ลงมาแล้ว ชึบชึบชึบ อุ้ยอันนี้ตัวแพงอุ้ย800เลิศอยู่ โอเคจัด bet เพิ่ม bet อีกหน่อยมา135จัดไป50หมุนเลยมา free game อยู่ใส free game อยู่ใส อุ้ย ตอนนี้ bet 135แล้วนะ นัดปั่นมา50หมุนลองปิดเทอร์โบบ้างไหม อุ้ยอันนี้ตัวแพงแต่แถวหน้าไม่มี ขอ scatter หน่อยค่ะ3ตัวเท่านั้น อุ้ยดูดิมันมา2ตัว2ตัว โอเค24หมุนเปิดโบไปเลย ปึ๊บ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 20หมุนสุดท้ายท้ายสุด ถ้า scatter ไม่มานี่หมดแน่นะ หมดแน่แม่จ๋า ไอ้ยา จ่ายอยู่ ได้มาเท่าไหร่864 5หมุนค่ะ 2,000 โอเคกลับมา bet 100กันสัก20หมุนมา อ่ะมันไม่มี20เอา30ไม่น่ารอดนะเนี่ย เซ้าหลินไม่น่ารอดนะ โอ้ยเหลืออยู่พัน ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่า ชึบชึบชึบ6หมุนสุดท้ายแล้วค่ะโอเค โอเคค่ะเซ้าหลินวันนี้เราปั่นเข้าฟรีเกมกันอย่างรวดเร็วทันใจเลยแต่ว่าไม่จ่ายค่ะพอกดมาอีกเพิ่ม bet ก็แล้วอะไรก็แล้วนะปั่นไม่เข้าจริงๆทุกคน หมดเป็นที่เรียบร้อยนะอ๋อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้กลับมาแก้แค้นใหม่เนาะเซ้าหลินนะ สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ อุ้ย